<laughs>
พ่อถามอะไรอย่างหนึ่ง
อะไร
เคยได้ยินคำว่า ค่าเฉลี่ยของคน ห้าคนไหม
ไม่เคย
เออ พ่อถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม พ่อถามว่า พ่อเปรียบเทียบว่าคนเก่งคือสีแดง ภาคินมีเพื่อนทั้งหมดห้าคน เพื่อนภาคินเป็นคนเก่งและคนดีคือสีแดง เปรียบเสมือน สี แดงสี่ขวด เออ เสร็จปุ๊บ แล้วภาคินคือสี ขาว ตอนนี้ภาคินเป็นสีขาว ยังไม่ใช่คนเก่งที่เป็นสีแดง และก็ไม่ใช่คนที่ไม่เก่งและไม่ดีที่เป็นสีดำ ภาคินอยู่ตรงกลางอยู่ เออ พ่อถามว่า ถ้าเอาสีแดงสี่ขวด มาผสมกับสีขาว หนึ่งขวด จะเป็นสีอะไร
แดง
เป็นสีแดง พ่อถามอีก ถ้าเอาสีขาวหนึ่งขวด ไปใส่กับสีดำสี่ขวดจะเป็นสี
ดำ
พ่อถามอีก ถ้าเอา สีแดงสองขวด
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนสองคนนะ สีแดงสองขวดคือคนดีและคนเก่ง
อืม
และสีดำสองขวด คือเป็นคนไม่ดีและไม่เก่ง และภาคินเป็นสีขาว
อืม
เอาทั้งหมดมารวมกันจะเป็นสีอะไร
อืม อืม แดงดำ
จะเป็นสี
แดงดำ
มันจะแดงไหม
อืมมันก็จะไม่ค่อยแดง ส่วนมากจะเป็นสีดำไง
แล้วแล้วมัน แล้วแล้วภาคินเป็นสีอะไร
สีขาว
สีขาว ถ้าเอาภาคินไปรวม ด้วยจะเป็นสีอะไร
อืม
มีทั้งแดงทั้งดำเป็นเป็นสีอะไร เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลออกดำดำใช่ไหม
อือฮึ
พ่อถาม แต่ถ้าภาคิน ไปคุยกับเพื่อนที่เก่งและดีสี่คน
อือฮึ
หรือไปคบกับเพื่อนที่เก่งและดีสี่คนที่เป็นสีแดง ภาคินเป็นสีขาว ถ้าภาคินเข้าไปคุยกับคนสี่คนนี้ ภาคินจะกลายเป็นสี
แดง
แต่ถ้าภาคิน ไปคุยกับเพื่อนที่ไม่ดี
อืม อืม
สี่คน ภาคินจะกลายเป็นสี
ดำ
แต่ถ้ากลุ่มนั้นมีทั้งคนดีสองคน มีคนไม่ดีสองคน พาคินเป็นสีขาว เข้าไปอยู่เป็นคนที่ห้า พาคินจะกลายเป็นสี
น้ำตาลอ่อน
<laughs> สรุปแล้วพาคินอยากเป็นสีอะไร
แดง
เพราะฉะนั้นจะต้องเลือกคบคนที่เป็นสี
แดง
เออ นี่แหละ เขาถึงเรียกว่า เป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราคบด้วย เข้าใจไหม โอเค
อย่าเพิ่ง <laughs>